เปิดตัวมากว่าปีครับสำหรับรถคันนี้เลยเจ้า haval jolion Sport นั่นเองครับวันนี้ผมก็เลยรอคนคนหนึ่งมาครับให้เขามาช่วยเราพินิจพิจารณามันจะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่ครับแต่เอาเกสเราหายไปไหนแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนพี่ปิ๊บคนเดิมนะคะ
ครับ คนที่ไปขี่มอไซค์คราวที่แล้ว
ตัวดำเลยค่ะ คือกลับไปนี่คือขัดตัวต้อง 2-3 ครั้งเนี่ยกว่าจะขาวกลับมาเหมือนเดิม
เราวกกลับมาที่ item ของเราวันนี้ก็คือเจ้า haval jolion Sport เจ๊เคยเห็นไหม
คือมอง เอาจริงๆอ่ะก็คือเคยเห็นตามท้องถนนมาบ้าง แต่ว่าเพิ่งจะเห็นตัวจริง เห็นจากหลายๆเทปที่เราทำด้วยกันก็จะเห็นว่าพี่ปิ๊บชอบรูปทรงใหญ่ เพราะชอบอะไรที่มันใหญ่ๆ อย่างของรุ่นเนี้ยที่บอกว่าเป็นไฮบริดใช่ไหม ก็คือ
ใช่ใช่
ยังไม่เคยลองยังไม่เคยขับ
เห็นแล้วแบบ โดนไหม
เอาจริงๆโดนตั้งแต่เรื่องสีเท่ๆ แล้วเราก็เห็นว่ารูปทรงของเขาค่อนข้างที่จะดูแมนๆ
เพราะว่าจริงๆแล้ว Jolion Sport เนี่ยจะต่างจาก Jolion ทั่วไปพี่ปิ๊บคืออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือกระจังหน้าของเขาเนี่ยเขาจะเป็นกระจังหน้าทรงตั้งตัว Ultra มันจะเป็นแบบหรูๆหน่อยแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นแนวแบบสปอร์ตเท่ดูรุยนิดนึงด้านข้างเป็นล้อ18สีดำ
อ่าฮะ กำลังจะทักอยู่เลยว่าล้อสวยมาก
อ่ะไปดูกันทางด้านหลังนิดนึงเจ๊
จริงๆท้ายรถเขาสวยนะ ดูทรงแบบเป็นวัยรุ่นยุค Gen Z
รถ SUV บางรุ่นเนี่ยหรืออย่างพี่ชายเขา H6 เนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าโค้งๆหน่อยดูกล่องๆนิดนึงให้เจ๊ให้คะแนนงานออกแบบภายนอกอะเต็ม10เจ๊ให้เท่าไหร่
slope ปะ ให้ 10.5
เฮ้ย
ด้วยความที่ไม่ดูเทอะทะ แต่ว่าดูความ slope ของเขาอะเวลามันขับขี่คือการเคลื่อนตัวมันน่าจะคล่องตัวแต่ว่า
เป็นไงเข้ามาแล้วแบบ
นี่ก็เห็นไหมที่อึ้งๆเงียบๆนี่เพราะแบบตะลึ
ทำไม
งคือการแบบอะไรที่มันดูไฮเทคเทคโนโลยีแล้วแบบมันไม่เหมือนรถเราเองเลยอะดูมันแบบดูเรียบหรู
อ๋อ
ดูแบบว่าดูเป็นสัดเป็นส่วนดูไฮเทคอะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Jolion Sport เพื่อนๆก็จะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับมาตรวัดการขับขี่เนี่ยเป็นจอ7นิ้ว ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นจอ
อืม
10.25 นิ้วจะมีอย่างเช่น Apple CarPlay Android Auto มาให้นะครับ
ก็เป็นจอสัมผัสด้วยเนาะ
ใช่เป็นจอสัมผัสด้วยใช่
โอ้ เนี่ยยกออกไปข้างนอกไปใช้ข้างนอกไม่ได้อ๋อ
เฮ้ยอันนั้นมันแท็บเล็ตพี่ใจเย็นๆ
<laughs>
ก่อนที่ เจ๊จะลองขับอ่ะ เจ๊หาเกียร์ให้เจอก่อน
คือกำลังจะถามอยู่ว่าปุ่มเกียร์มันอยู่ไหนปกติเราจะแบบต้องอย่างนี้ถูกไหมเราต้องมีเกียร์
เดี๋ยวนี้เขาเป็นเกียร์แบบหมุนนี่เวลาเจ๊จะใช้ก็เหยียบเบรกใช่ป่ะ
ทำไงอะ อ่า
แล้วก็หมุนเลยนี่สมมติไปดีอย่างงี้
เฮ้ย
เข้า N ก็อย่างงี้นี่เข้า R ถอยก็อย่างงี้
เฮ้ยมันนิ่มมันเบา
ผมอาจจะยังไม่ได้บอกเจ๊ว่าเจ้า Jolion Sport เนี่ยนะฮะมันเป็นรถไฮบริดเครื่องเนี่ยมันเป็นเครื่อง 1.5 พร้อมระบบเกียร์ DHT มันก็จะใช้ทั้งระบบมอเตอร์ไฟฟ้ามีความก้ำกึ่งกับการเป็นรถยนต์ไฟฟ้า นิดๆกับเวลาเราขับทางไกลเร็วๆเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนแต่เดี๋ยวขับยังไงเดี๋ยวเจ๊มาลองขับเฮ้ยรถคันมันใหญ่หรือเจ๊เขาตัวใหญ่วะ
เฮ้ยตัวใหญ่ตรงไหนดูขายังเหลือๆเลย
คือเจ๊จะสังเกตได้ว่าตัวพี่อ่ะไม่ได้ติดกับประตู แล้วก็พื้นที่ช่วงตัวกับเหนือหัวมันยังเหลืออีกเยอะ
ใช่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 
แล้วก็อีกอย่างคือเบาะของตัว Jolion อ่ะเขาปรับไปไว้ข้างหลังคือปรับเอนนิดนึง คือมันไม่ได้เหมือนบางรุ่นที่เรารู้สึกว่าเบาะมันตั้งคันนี้มันเบาะมันจะเอนนิดนึง
องศาเขามันมีประมาณนี้
ใช่ใช่
ให้เรานั่ง
ใช่
สบายแบบนี้
ช่องแอร์มีแต่ว่าที่เท้าแขนหลังดันไม่มี
ก็คือเท่ากับว่าก็นั่งสบายแหละยิ่งนั่งสองคนยิ่งสบายเพราะมันก็จะมี space เหลือแต่ถ้านั่งสามก็นั่งได้
นั่งได้ข้อดีของ Jolion อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือนี่ สังเกตไหมว่าพื้นห้องโดยสารมันเรียบ
ใช่แล้วมันไม่บุ๋มลงไปปกติเราจะเห็นตรงเนี้ย
ใช่
เป็นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหลุมแบบ
ใช่ใช่ใช่แต่นี้แบบเป็นถ้า เท่ากันหมดเป็น flat floor ก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งพื้นที่สัมภาระตอนหลัง คิดว่าจะจุไหม
ก็เมื่อกี้ถ้าดูจากข้างในก็คิดว่าน่าจะมีพื้นที่ค่อนข้าง เยอะพอสมควรในการจุขอคำก่อนอย่างนี้ได้ไหมเอาไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ประตูไฟฟ้าครับ
<laughs>
แต่จริงๆอ่ะ ถ้าคนที่ใช้รถแบบใช้จริงจังอ่ะแบบเนี้ยง่ายดูแลง่ายดี
หมายถึงว่าเปิดมันก็เป็นพวกอะไรใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
มันจะให้เป็นชุดซ่อมผู้หญิงบอบบางอย่างเจ้เนี่ยไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนยางอะไหล่เอง
โทรค่ะลงไปแบบห้างที่แบบขายเฟอร์นิเจอร์หรืออะไร
อย่างอีเกียอย่างงี้ใช่ไหม เนี่ยถ้าผมกะด้วยสายตาเนี่ยน่าจะมีประมาณ เมตร 3เมตร 4แล้วล่ะได้ถ้ามันไม่ยาวมาก เป็นไงเจ๊ Haval Jolion Sport ได้ขับแล้ว
นิ่มนะ รู้สึกนิ่งๆและก็นิ่ม
ช่วงล่างแบบนี้เนี่ยผู้หญิงชอบไหม
ชอบนะเพราะว่า ถ้าส่วนตัวถ้าเจอ คันปัจจุบันที่ตัวเองขับมันจะแข็งกว่านี้
ครับ เคยสงสัยเหมือนกันก็เลยถามคนจีนทำไมว่า เฮ้ยทำไมต้องทำรถให้มันช่วงล่างนิ่มด้วยฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าคนจีนชอบช่วงล่างแบบนี้ชอบช่วงล่างนิ่มๆหน่อยอ่ะแล้วพวงมาลัยน้ำหนักเยอะไหมพี่สำหรับผู้หญิงจริงๆแล้ว
ไม่นะรู้สึกว่าเราโอเคกับน้ำหนักแบบนี้คือมันก็ ไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปไม่พอดีว่ารถ ที่เราขับที่เราใช้ประจำถ้าพูดถึงในเมืองอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ ถามว่ามันคล่องตัวไหมอาจจะด้วยความที่เราชินแต่ว่า อย่างถ้าเทียบกันละกันว่าถ้าในการออกตัวอะไรเงี้ยคันนี้ออกตัวได้ดีกว่า
อ๋อ
ในกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเจอทางขรุขระต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยอย่างคันนั้นน่ะพี่มองว่ามันลุยหรือมันแบบสามารถไป แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปได้เลยอ่ะแต่อย่างถ้าอย่างเงี้ยเรายังอาจจะไม่กล้าลุยแต่ว่า เขาก็สามารถไปได้เหมือนกัน
แล้วจริงๆแล้วความ feeling คันนั้นมันจะหนักกว่าคันนี้ไหม
ทางนู้นอ่ะเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจในเรื่องกับการขับเคลื่อนของเขาอยู่แล้วสี่ล้ออะไร
พร้อมบวก
พร้อมบวกกับเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วคันนี้นะครับถ้าเราเข้ามาในโหมดตั้งค่าซึ่งกดได้จากตรงกลางเนี่ยนะ
อือหือ
ปึ๊บเนี่ยนะครับเราจะพบว่า รถเนี่ยเราสามารถ ตั้งค่าการควบคุมต่างๆได้นะครับอย่างเช่นพ้วงมาลัย
โอ
power ตอนนี้พี่ปิ๊บหนักไหม
ก็นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวเราลองปรับเป็น สบายดีขึ้นไหม
เฮ้ย เมื่อกี้มันยังฝืนอยู่นะ อันนี้ค่อนข้างที่จะฟรีกว่าเดิม
เรามีอีกโหมดหนึ่งครับเบา แต่นี้เบาเลยนะ
โอ้เห็นป่ะ เอ๊ะเมื่อกี้มีใครเห็นไหมนะ
<laughs> อะไรครับอะไรครับ
อย่างเงี้ยครับ <laughs>
อะไร <laughs> ไม่เอาสิไม่เอาผมลงข้างหน้าสิ
อ่า
คือพวงมาลัยตัวนี้มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มันก็เลยสามารถกำหนดค่าให้มันหน่วงเยอะหน่วงน้อย
เออดีนะ
ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าเครื่องยนต์ 1.5 พร้อมระบบไฮบริดตามสเปคเขาเลยเนี่ยเขาบอกว่ากำลังขับสูงสุดของเขาอะ190 แรงม้า
โอ้
แรงบิดสูงสุด 375 นิวตันเมตร
อือหือ
ใช่ อ่ะ
มันจะประมาณยังไง
อยากรู้ใช่ไหม
มันจะประมาณยังไงให้พี่เหยียบเลยไหมอ๋อ
ปกติเนี่ยผมจะมีเครื่องมือแต่วันนี้ลืมเอามา
อ๋อ
ก็เพราะฉะนั้นเราจะ ใช้หลักการง่ายๆก็คือ นาฬิกา นาฬิกามาสิเดี๋ยวผมนับพอ3 2 1พอ1ปุ๊บเราก็ไปเลยนะ
หมายถึงเราขับหรือว่าเรา
เราเหยียบสิเราเหยียบ
เหยียบอย่างอันนี้เราจะทดสอบถูกไหม
ใช่ใช่อันนี้จะให้พี่ลองดูว่า0ถึง100ประมาณเท่าไหร่
โอเค
3 2 1ไป เหยียบอ้าว เจ๊ไม่เหยียบเรา
เอ้าทำไมไม่ไปอ่ะ
พีเจ๊เขาพีไว้
อ๋อ I'm sorry
โอ้
เธอฉันตื่นเต้น
ตื่นเต้นอะไรล่ะ
เอายัง
พร้อมไหม3 2
เดี๋ยวรถบรรทุก <laughs> เออมันไม่ได้มันรถบรรทุก
เอารถบรรทุก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเค
3 2 1
ทำไมเราตื่นเต้นอย่างนี้
กดเลยกดเลยไปเลย
ได
100
้
นี่
ไหนขอดู
นี่
อ๋อ
0ถึง100ประมาณ12วิ
สุดยอด
แต่อันนี้อย่างที่เราบอกนะเราใช้เขาเรียกว่า <laughs> ใช้ถูกโคตรง่าย ใช้ถูกโคตรง่าย
คือเป็นนวดนั่นแหละแต่ว่ามันก็สามารถวัดผลให้เห็นได้
ใช่เป็นไงตอนออกตัวเร็วกว่ารถเจ๊ไหม
มาก มันคือพุ่งแบบนิ่มๆด้วยนะ เออพุ่งจริงพุ่งจริง
จะเอาให้เร็วกว่านี้ไหมเดี๋ยวผมกดนี้ให้โหมดสปอร์ต
แล้ว
ไปเลย
โอ้ เฮ้ยคือใช้ได้เลยเวลาที่เหยียบลงไปแล้วอะค่ะ
อ่า
feeling สัมผัส แล้วก็ รู้สึกว่ามันออกไปแบบโดยที่ไม่ติดขัดอะ
อ่า
มันก็คือ smooth แบบปรึ๊บแบบไปได้เลย
นั่นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับรถคันนี้เนี่ยนะก็จะเป็นระบบไฮบริด แล้วชุดเกียร์ DHT เนี่ยตามที่เขาบอกเราอ่ะเวลาเขาทำงานอ่ะคือ
ค่ะ
มันก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยจังหวะที่เราใช้ความเร็วปกติอ่ะบางทีเขาก็ใช้ไฟฟ้าขับบางทีเขาใช้เครื่องยนต์ขับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าจังหวะไหนที่แบบเราต้องการอัตราเร่งอ่ะเขาก็เอามาผสานกัน
อ่า
ในช่วงระยะเวลาหนึ่งวิธีการขับก็มีผลต่ออัตราประหยัดเจ๊กดไว้พอดีเลยนี่หน้านี้เลย
อ๋อคือเราสามารถเช็คตรงนี้ได้
เอ อนี่ก็ ใช่ใช่ซึ่งจอตรงเนี้ยมันก็จะบอกข้อมูลต่างๆได้นะครับอย่างเช่นแบบตอนเนี้ยเราบอกเรื่องอัตราประหยัดเนี่ยก็อย่างที่พี่อยากจะรู้
อือหือ
ว่าอัตราประหยัดเท่าไหร่เนี่ยผมก็ขับมาแล้วพี่ก็ขับมาเนี่ยก็ ประมาณเนี้ย15.5 กิโลเมตรต่อลิตร
ประมาณการให้ว่าอยู่ประมาณคือแบบไม่ได้อ่านยากอ่ะ
ใช่ใช่ อ่าใช่
เออก็ชัดเจนดี
คือจริงๆแล้วเนี่ยรถไฮบริดอะถามว่ามันประหยัดกว่าเยอะไหมตอบว่าเยอะแต่มันขึ้นอยู่กับคุณลักษณะของระบบไฮบริดของแต่ละผู้ผลิตว่าเขาออกแบบมาแบบไหนอย่างสมมุติว่าค่าย
อือหือ อืม
H เนี้ยเขาเน้นในเรื่องของการเอามอเตอร์ไฟฟ้าขับ อย่างเงี้ยอันเนี้ยอาจจะเหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลัก แต่ถามว่าออกต่างจังหวัดได้นะไม่ได้แบบไม่ได้เถียงหรือบอกว่าไม่ได้แต่ว่าความประหยัดเนี่ยมันจะดีกว่ากับ
อืม
ค่าย B หรือค่าย A
อืม
เพราะว่ามันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับนะส่วนอย่างค่าย B ที่เราพูดไปเนี่ย ที่รถยี่ห้อ N เนี่ยเขาก็อาจจะเป็นแบบ การใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับแต่ว่าต้องเอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟอยู่ตลอดหันมาใช้ไฮบริดอ่ะมันก็ดีนะแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ประหยัดกระเป๋าเรานะมันก็ยังช่วยลดมลพิษ
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าการที่เราขับรถแบบเติมน้ำมันมันยังดูแบบปลอดภัยสำหรับตัวเองยังดูแบบว่าไปต่างจังหวัดเผื่อน้ำมันหมดก็มีปั๊มเนาะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าแบบ ไฮบริดหรือไฟฟ้าก็ยังแอบกังวลว่าเราจะต้องคำนวณยังไงชาร์จแบตยังไงให้พอกับการเดินทางของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจผิดหรือแบบคาดเคลื่อนของพี่ปิ๊บละกันนะครับก็คือ
อืม
จริงๆอ่ะถ้ารถยนต์ไฟฟ้าใช่พี่ปิ๊บต้องแบบคำนวณเนาะเอ้ย
อือหือ
กี่ขับไปสักสมมุติว่าแบตเราวิ่งได้300โลเราก็ต้องเผื่อ safety ไว้หนึ่งสักประมาณ230 240เราก็ต้องเริ่มหาที่ชาร์จแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ
ใช่ไหมอันนั้นคือรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ใช่ไหมพี่แต่รถไฮบริดอ่ะมันไม่ต้องเลยนะคือพี่ก็ใช้งานเหมือนรถน้ำมันเลยขับไปเลยถึงเวลาปุ๊บสมมุติว่าน้ำมันใกล้หมดพี่ก็เลี้ยวเข้าปั๊มก็เติมน้ำมันปกติพี่
อารมณ์เป็นรถลูกครึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อารมณ์เป็นรถลูกครึ่ง
อืมเหตุผลหนึ่งอะค่ะที่พี่ปิ๊กก็รู้สึกแบบลังเลรถไฮบริดหรือรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็
อืมอืมอืม
คงน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบำรุงรักษาหรือแบบเหมือนเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้อยู่ว่ารถไฟฟ้าไม่แน่ใจว่าแบบ
อ่า
การซ่อมแซมหรือแม้กระทั่งรถไฮบริดอะไรเงี้ยมันจะเหมือนกับสมมติ
ครับ
รถทั่วๆไปที่ ที่พี่ขับอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกกังวลเรื่องนี้
ยุคนี้สมัยนี้พี่ปิ๊บคือรถไฮบริดอ่ะมันก็มีเขาเรียกว่าการรับประกันระบบขับเคลื่อนแล้วก็แบตเตอรี่มาให้ด้วย
อืม
ซึ่งระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็รับประกันในส่วนของไฮบริดเลยนะทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ไปเลยวางใจครับในส่วนของเครื่องยนต์มันก็จะมีการรับประกันคุณภาพตัวรถ
อือหือ
ครอบคลุมอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วถ้าถามว่าบำรุงรักษายังไงจริงๆก็ไม่มีอะไรเลยก็คือพี่ปิ๊บเข้าศูนย์อย่างเดียว
อือหือ
เพราะว่าช่างนอกศูนย์ น้อยมากที่จะทำได้
มันจะเกิดแบบปัญหาจุกจิกจุกจิบยิ่งระบบไฟฟ้าด้วยมาผสมกับเครื่องยนต์ด้วยอย่างเงี้ยสมมติมันเกิดปัญหาระหว่างทางมันจะเกิดขึ้นไหมมันจะมีมากน้อยแค่ไหน
ถ้าให้บอลตอบมันตอบไม่ได้ 100% หรอกแต่ถามว่าจากที่เห็นประสบการณ์ในการขับขี่มาของหลายๆแบรนด์หลายๆรุ่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเกิดอะไรกับระบบขับเคลื่อนสักเท่าไหร่
อือหือ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็คือใช้งานเหมือนปกติแถมตอนนี้บางแบรนด์เนี่ยเขารับประกันยาวนาน10 ปีอย่างเงี้ย ใช่พี่ก็เรียกว่าใช้ไปยาวๆเลยถ้ามีปัญหาอะไรก็เขาก็จัดการให้เคลมให้อันเนี้ยก็สะดวกนะครับ เป็นไงเจ๊ Jolion ของเรา
ชอบมากมันพุ่งจังหวะการออกตัวของเขาเนี่ยทำให้พี่รู้สึกว่ามันไม่ต้องมากังวลว่ารถเราจะอืดก็อย่างที่บอกพี่เป็นคนชอบรถสปอร์ตอย่างข้างหน้าอย่างเงี้ยก็ดูแล้วอ่ะมันก็จะเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์
นี่เห็นแบบนี้นี่ผมยังไม่ได้บอกราคาพี่ปิ๊บเลยนะนี่ว่าเท่าไหร่นี่ให้เดาเท่าไหร่
7 หลักได้ไหม
คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 799,000 บาท
อุ้ยถูกมาก
แต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆอีกนิดนึงนะครับว่าเจ้า Jolion Sport เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันบางอย่างที่ถูกตัดออกไปเรื่องของระบบความปลอดภัย ADAS ฟังก์ชันผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ถูกตัดออกคือยกออกไปทั้งดุ้นเลย
อือหือ วันนี้ลองขับแบบนี้ติดใจก็อยากลองไฮบริดในแบบอื่นๆไม่รู้ว่าจะมีมาให้ลองอีกหรือเปล่า
เอ้ยมันต้องมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Great Wall Motor เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแค่แบรนด์ Haval จริงๆเขา
อ่า
แบรนด์เขาเนี่ยเขาทำในส่วนของ XEV ก็คือมีทั้งรถไฮบริดและรถยนต์ไฟฟ้าอย่างรถยนต์ไฟฟ้าพี่ปิ๊บก็ขับผ่านน่าจะเจอบ่อย Ora Good Cat น้องแมวเหมียวเนี่ย Great Wall Motor เขายังมีอีกแบรนด์คือ Tank
อ่า
อันนั้นก็รถไฮบริดเหมือนกันแต่ลุยได้
ในวันนี้ที่เรามาขับกันเนี่ยวันนี้กำลังมีนึกภาพออกว่ารถแบบนี้นอกจากที่แบบตัวพี่เองใช้เองคนเดียวเป็นรถอเนกประสงค์อะเวลาเราไปไหนอะมาไหนกับแก๊งเพื่อนหรือแบบแก๊ง family ครอบครัว คันนี้ก็แบบสามารถพากันไปได้ทั้งก๊วนทั้งแก๊ง
ใช่
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นรถที่อเนกประสงค์
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปิ๊บนะครับที่มาร่วม
ยินดีมากๆ
ทดลองขับเจ้า Haval Jolion Sport กับเรานะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Ridebuster ไว้ด้วยนะครับงวดหน้าผมจะเอารถอะไรมารีวิวรถอะไรมาลองก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้องมีนะคันนี้ต้องมี